วันนี้เจอช่องผมเหมือนเดิมหนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ครับ วันนี้อยู่กับไอ้หนุ่มรถไถครับ วันนี้เอาฟอร์ดมาทำงานครับ นี่ครับ ฟอร์ดบ้าพลังครับ เจ้าคุณปู่ เจอกับคูโบต้าครับ คูโบต้าดับมาครับ นี่ครับ คูโบต้า เอาละครับ กระแทกนะครับ ฟอร์ดบ้าพลังครับ กวาดที่ครับ นส.3 นะครับ นี่ครับ เสี่ยเฒ่าอานครับ ฟอร์ดในตำนานครับ เอาละครับ ฟอร์ดในตำนาน ตำนานที่ไม่มีวันตายครับ พลังครับ ล้มเรียบร้อยครับ ครับ ตำนานคือตำนานครับ นี่น้องใหม่ครับ 50 ครับ ได้หนึ่งแผลครับ ไปปะยางมาเมื่อกี้ เจ้าคุณปู่ ไม่ต้องกลัวครับ เรื่องกระแทกเรื่องชนครับ ครับ มากิจการป่ามอสครับ เรื่องดันไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับ โกมอส โกมอส ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นลูกพี่ นี่ครับ ต้องกลัวครับ ตำนานคือตำนาน ครับ ตำนานป่าอานครับ ฟอร์ดเจ้าบ้าพลัง โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ตำนานเจ้าของฟอร์ดครับ